รถผมแรงเลยพี่ เห็นปะ
โอ้ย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 
โอ้ยพูดแรงกับวะ ฮ้อนเด้อ ฮ้อนเด้อวะ โอ้ย รถแรงได้เนี่ย หาเมียซื้อรถให้ โอ้ ไฟหน้าสิบห้าเซน กระจกเจ็ดเซนครึ่ง ท่อแปดสิบ ฝาหน้ายี่สิบ ล้อหกสิบ โอ้ย หาเมียซื้อรถให้ กูสิไปรับน้องหมวยใช่ป่ะ โอ้ยบ่หรอกให้โทรหาน้องหมวยอยู่หมวยอ่อนมาวะ น้องหมวยจ๋า วันนี้ว่างไหม พี่ออกรถใหม่ พี่ขับไปรับ ฮะ จริงเหรอ น้องหมวยไปรออยู่ใต้ต้น ต้นหมักตะกบนะ หมักตะกบสามแยก จ้า เดี๋ยวพี่วันนี้เดี๋ยวพี่จะเอาเงินให้อีกห้าร้อย ตรงนี้พี่มีเงิน เดี๋ยวพี่ขับไปรับนะสองทุ่ม อืมหมวย รถไม่พร้อม อืม บอกเมียไปใส่เบ็ดกับแรง รับน้องหมวยไปเที่ยว
โอ้ย คือฮ้อนแท้วะ โอ้ยแดดมันแดดคักแดดแน่
น้องหมวยสุดสวยพี่จะไปหาแรงหนี
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตั้ม
ไม่ยัง มายังนี่
โอ้ยมึงก็เว้าดีๆบ่เป็นบ่ได้เนี่ย
เบาดีมาได้
ได้แค่กากอยู่
เอามาเงินน่ะนะ
เงินอีหยัง
มือนั้นบิดคอยไป
บิดหยัง
ตัดหญ้าจะจอยมันน่ะนะ ตั้งว่าสามร้อยห้าสิบ
เอ๊ะ
ได้จอยให้พันหนึ่ง
แม่นบ่
เงิน มา
โอ้ยหมดแล้วเนาะ เงินใส่มีเนี่ยนี่กูซื้อของมาฝากมึงเลยนี่
ซื้อหยัง
นี่นี่มึงมักนี่นะพญานาคกับไก่นี่
เปอร์เซ็นต์
เออ เว้ยหนมเอียง
ให้อภัยได้ยุ่งสิ
เออเอาเอาไป
แพ็คหนึ่งพุ่นน่ะ
เอ้ยแพ็คหนึงหมดแล้วเนาะใส่เป็นเดือน
สีขาวทั้งอ้อมเลยเจ้า
จังได๋ ฮะ ไม่ยังล่ะนี่ ฮะมาใส่ของไผของไผ
ฮะ รถข่อยตัว
รถมึง
อืม ที่หาเมียซื้อให้
เมียซื้อให้
มันบอกว่ามึงกรีดยางเมื่อย กูเห็นมึงยางหลายกูเลยซื้อรถเขาให้บัดว่า
โอ้
เทน่าคันนั้นนะ รถเขา
รถเขา
ตัวรถข่อย
โอ้
เฮ้บ่เจ้าวะ
อืมอืม
แรงกูจะไปหับน้องหมวย
น้ำน้องหมวย
นัดน้องหมวยว่าแล้วใต้ต้นมะกบนะเขาว่า
มึงบ่ย่านเมียมึงด่าติ
บอกเมียไม่ใช่เบ็ดเนาะ อยากให้มันหู้ที่ไหนยาเมียน่ะเนาะบ่ฮู้ดอก
เม สมองหมาอีดีมึงเนี่ย
เมียน่ะมันไปเฮ็ดหยังแต่ละมื้อน่ะมันนอนเล่นโทรศัพท์อย่างนั้นน่ะ
โอ้ยเนาะ
บ่ฮู้ดอกว่าผัวไปไสน่ะ
เออเออ
แรงเขาจะพาน้องหมวย ยกล้อซอย เฮ้ปะ
เออ
พักมาจังวะ
คัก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 ดีกว่าย่างอยู่ดอก
เนาะตัวยางอยู่
เออ
รุ่นนี้มันหายากเลยพี่
อืม
อืม
เป็นแต่ยากดอกกูเบิ่งท่อไอเสียก็
เห็นบ่
จักสิหาร้านใดมาเปลี่ยนนี่
อย่าฟังเสียงมาเขาเปิด
โอ้ยฟังดูแล้วเบิ่งนี่
เปิดฟัง เสียงเล่าใจขนาดไปสร้างท่อสูตรอยู่
โอ้ย
ไปสร้างท่อสูตรอยู่ในแอปนะ ท่อสูตรบัก ท่ออัน อันวัยรุ่นเขามักนะแดงบักสองบักไส้นะท่อสูตรขึ้นเลย
เออ
มันยังแห้งสตาร์ทเบิ้ง
เออ โอ้ บิดได้อยู่ บิดได้ตัวนี่ นึกว่าอันนั้นแต่ซื้อ
พอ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 ฮะ ลูกสูบไม่ใช่ติดเห็นว่าควันออกแล้วนะ ฮะ ไปไหน
คักอยู่คักอยู่เอา
สวัสดีครับเดี๋ยวเบิ้ง
เออ
รถผมแรงเลยพี่ เห็นปะ
โอ้ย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 
โอ้
โอ้ย ว่าแล้วเนาะ
พี่ พี่ ซอยใครเนี่ย
เนี่ยมันก็ซื้อแต่รถห้างไงน้ำเบรกมันก็บ่ดีแล้วเนี่ยเนาะ ว่าเป็นหยังมือบุกของเฟี้ยงกู